ราคายางขึ้น ราคายางขึ้น ใครๆ ก็ดีใจพี่น้องเออ นั่นแหละ เพราะว่า Hnum Thongdang บอกแล้วว่า ราคายางขึ้น ไม่ว่าจะช่วงแล้งหรือว่าช่วงฤดูฝน ขอให้มันขึ้นแล้วกัน พี่น้องหลายคนบอกว่า คันว่าไม่อยากให้ราคายางขึ้น เวลาไปขายก็ขอราคาถูกๆ นั้น <laughs> นั่นแหละพี่น้อง ถึงทีนี้มันเป็นวิกฤตแล้วแหละพี่น้อง Hnum Thongdang นั่งรอลุ้นว่าเมื่อใดสุราษฎร์ธานีเราที่ Hnum Thongdang อยู่ อีขึ้นถึงโล 80 แต่นั่นแหละ พออยู่ 77 ณ วันนี้ลงแล้วหลาวพี่น้อง ลงแล้วหลาว เหลือ 75 แล้วหลาว นั่นแหละ มันเป็นอุปทานแหละพี่น้อง มันเป็นอุปทานตรงเดียวว่า เรียกแต่ว่าฝนตกกิดนะ พอฝนตกกิดนะ วันนี้ราคาลงแล้ว นั่นแหละ เขาต้องการมากราคาขึ้น แต่เมื่อใดที่ของเริ่มมากขึ้น ราคามันก็จะลดลง มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ถึงตอนนี้หลายๆ คนอดทน อดรอ อดไม่ไหวแล้ว กับราคาที่มันขึ้น แม้กระทั่งว่าแล้งอยู่ ยางผลัดใบอยู่ ยางกำลังเป็นดอกออกผลอยู่ ทนไม่ไหวแล้ว ที่ว่าอีรอให้ฝนตก แต่บางหลายพื้นที่ที่ฝนลงดอกแล้ว ไม่รู้ว่าฝนมันอีแท้หรือฝนมันอีเทียม ตูมเดียวพ้น ตูมเดียวหาย แต่อันเลย พี่น้องก็เริ่มเบิกหน้ากันก่อน ขีดหน้ากันก่อน นั่นเลย หลายๆ สวนขีดหน้า ยางไม่ออกก็เดี๋ยวหายาเร่งมั่งไรมั่งมาทา ถึงยาปรับลึกนะครับผม เอาปุ๋ยขนขี้ม้าไปใช้ ดีหวายาเร่ง Hnum Thongdang บอกไว้ ณ ตรงนี้เลย แต่ว่านั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าหลายๆ คนเบิกหน้าเปิดกรีด เริ่มเบิก ถึงแม้ว่าจะยางออกน้อย ยางไหลน้อย แต่ในเมื่อที่ว่าทุกคนเปิดกันหลายๆ สวน ยางมันจะเริ่มมากขึ้น เพิ่มขึ้น สวนละน้อย สวนละน้อยๆ แต่หลายๆ สวนรวมกันเป็นพันโล หมื่นโล แสนโล นั่นแหละพี่น้อง ราคาพลัดลงทันที ณ วันนี้บ้าน Hnum Thongdang พลัดลงแล้ว 2 บาท จาก 77 ที่เป็นน้ำยางสด ตอนนี้เหลือ 75 นั่นแหละพี่น้อง เรารอว่าต่อใดที่มันอีขึ้น 100 นั้น เพราะว่าหลายๆ คนเคลมไว้ว่า ดู 100 ดู ถึง 100 นี้ แต่นั่นเลย ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 75 ถึงหลายพื้นที่ Hnum Thongdang ว่าก็ลดเหมือนกัน ซึ่งใครลดกันเท่าใด คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม พี่น้องทั่วประเทศจะได้รู้กันว่าราคายางมันอยู่กันตรงไหน ถึงแหลงกันเรื่องนี้แล้ว เรื่องขี้ยางพี่น้อง คำว่าขี้ยางนั้น ขี้ยาง เศษยาง มูลยาง อะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นขี้ก้อน ขี้ก้อนถ้วย <laughs> ยางก้อนถ้วยกันพี่น้อง นั่นก็คือราคามันจะอยู่ครึ่งหนึ่งของน้ำยาง หรือครึ่งใต้ลงมา หรือราคาจะอยู่ครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือพี่น้องต้องเข้าใจกันว่าขี้ยางมันจะอยู่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันยังมีความชื้น มันยังมีสิ่งสกปรกเจือปนมากมาย ถึงเหมือนน้ำยางสดราคาแพง หวา เขาไปถึงทำแห้ง เขาไปถึงกรองเข้าเป็นอัดแท่นได้เลย แต่ขี้ยางเขาจะต้องพาไปสกัดก่อน พาไปเอาให้มันสะอาดก่อน รีดออกก่อน ให้แห้งก่อน อีกหลายขั้นตอน ราคาขี้ยางก็เลยถูกหวา เพราะว่าพี่น้องภาคอีสานหลายๆ คนคอมเมนต์ Hnum thongdang มา ถามมาในข้อความว่าทำไมขี้ยางราคาถูก ถึงทำไมภาคใต้ราคาแพงจัง ราคาขี้ยางทั่วประเทศจะอยู่ราคาไล่เลี่ยกันพี่น้อง ราคาจะอยู่ไล่เลี่ยกัน มันไม่ได้แตกต่างกัน ก็ 30 30 วาๆ อยู่ประมาณนั้นทั้งหมดพี่น้อง แล้วแต่ว่าราคาแต่ละพื้นที่จะอยู่อย่างไร แต่นั่นแหละ ราคาขี้ยางก็จะอยู่เท่ากัน ซึ่งพี่น้องอย่าไปแลตรงที่ว่า 70 หวา 70 หวานั่นคือน้ำยางสด 80 หวาคือยางแผ่น นั่นแหละ พี่น้องแยกให้ออก ซึ่งถ้าแยกไม่ออกนี่เราเจ็บหัวเลย เราทำขี้ยางอยู่ แต่ว่าพรือมันได้น้อย นั่นแหละ ตรงนั้นก็คืออธิบายกันไป ส่วนพี่น้องที่ตัดยางมือใหม่ พอเพิ่งตัดยางปีแรก หรือพอเพิ่งปลูกยางแล้ว พอเพิ่งเปิดกรีด ถึงไม่มีประสบการณ์เรื่องการตัดยางมาเลย ไม่ว่าพี่น้องอีสาน พี่น้องภาคกลาง พี่น้องภาคใต้ก็อะไรก็แล้วแต่ ที่ว่านั่นแหละ ปลูกยางแล้วก็เปิดกรีดใหม่ๆ ณ ฤดูแล้งยางผลัดใบของทุกปี เรารู้และเข้าใจสำหรับคนที่ตัดยางและมีประสบการณ์มาหลายปีแล้ว ก็คือยางมันจะไม่ออก เพราะยางมันต้องการน้ำอย่างน้อยวันละ 3 ลิตรต่อ 1 ต้นพี่น้อง แต่ตอนนี้มันไม่มีสักหยดนะ ที่ว่ามันอีตกลงมา ดีมาก็มีน้ำค้าง มีความชื้นอะไรแบบเนี้ย ถึงมันคือสารตั้งต้น มันคืออาหารของต้นยางเลยพี่น้อง น้ำคืออาหารของต้นยาง นอกจากปุ๋ย นอกจากธาตุรองธาตุเสริม สิ่งสำคัญก็คือน้ำ ซึ่งถ้าไม่มีน้ำ ยางมันจะออกน้อย หลายคนบอกว่า เอาน้ำไปรดต้นยาง จะได้ผลเหมือนฝนตกไหม ได้ผลครับผม แต่ไม่เหมือนฝนตกเด็ดขาด เพราะในน้ำไม่มีสารไนโตรเจน มันไม่ได้เกิดการอัดแน่นของอากาศ และก็เขาเรียกว่าอัดแน่นของอากาศที่เป็นไนโตรเจนน่ะ น้ำก็คือเพียงแค่อาหาร แต่น้ำฝนเนี่ยมันมีทั้งไนโตรเจน มีทั้งน้ำ มีทั้งหลายๆ ธาตุที่อยู่ในน้ำฝน นั่นแหละพี่น้อง ถึงพอว่าต้นยางได้รับน้ำฝนเนี่ย มันรดมาตั้งแต่ใบเลย มันได้ความเขียว ความสดชื่น ได้ธาตุอาหาร แต่น้ำเนี่ยเราให้ทางราก มันก็เพียงแค่ดูดขึ้นไป แม้ต้นยางตาย ยางจะได้ดีขึ้นมามากกว่าเดิมสักนิด แต่มันไม่เหมือนกับฝนตกพี่น้อง นั่นแหละ เข้าใจตรงนี้ และก็อย่าลืมเอาปุ๋ยน้ำคนขี้ม้าพาราไวไปใช้ มันไม่ใช่ยาเร่งพี่น้อง อย่าไปคาดหวังว่ายางมันจะออกตูมตูมตูม แต่มันจะเข้าไปทดแทนปุ๋ย มันคือธาตุอาหาร แต่มันเป็นปุ๋ย เข้าไปทดแทนการเสียน้ำ การเสียธาตุอาหารที่ได้ไปบำรุงใบ ไปบำรุงยอด มาบำรุงหน้ายาง และช่วยให้ต้นยางสลัดดอก สลัดลูกนั่นเองครับผม Hnum Thongdang แหลงแรเตือน สงสัยอะไร ถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม หวัดดีครับผม ตัดยางกันอย่างมีความสุข แต่วันนี้มันร้อนเหลือเหตุ วันนี้ฝนไม่ตกทีพี่น้อง แต่ว่าแหละ ตกมานิดหนึ่งเหมือนเยี่ยวมดนะ หวัดดีครับ